ทักทายเพื่อนๆที่ติดตามสวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับวันนี้ก็ งานประกวดชวนชมครั้งที่หกที่สวนชวนชมอาราเล่นะครับอยู่ที่ท่าหลวงลพบุรีนะครับเดี๋ยวพามา เดินชมไม้สวยๆนะครับแต่ละรุ่นกันไปนะพี่ นะครับว่า ไม้มี หลากหลายขนาดไหนใน ประกวดรอบนี้ก็จัดขึ้นวันที่สาม นะครับ ของเดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศโดยรวมของงานก็จะ ประมาณนี้นะครับวันนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบห้า เซนอาราบิคัมนะครับเผื่อเป็นแนวทาง ของเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในการทำไม้ นะครับในการเลี้ยงชวนชมด้วย เดี๋ยวเดินพาดูแต่ละต้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีความหลากหลายของไม้นะครับ ตัวนี้สวยเลย นะครับ
ตายตายแล้วมีสองต้น พอมันเป็น
ใบสวยมากต้นนี้นะครับตัวนี้รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็ก
ความดก อะไรอะความดก สวยเลย สองดอก สองดอกดอกไม่ดกอีก
นี่เลย
ไม่ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนได้
โอ้ต้นนี้จี๊ดมากพกดอกมาด้วยนะครับ แต่ละรุ่นนะครับเพื่อนๆลองดูนะชื่นชอบแบบไหนนะครับในการเลี้ยงไม้นะครับก็จะมีหลากหลาย ไม่ว่า อาราโซโคนะครับไม้ใหญ่ก็มีนะเพื่อนอยู่โซนนู้นนะครับอยู่โซนด้านหน้านู้น จะพาไปชมเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้รุ่นสิบ สิบห้าเซนของไทโซโคนะครับ รุ่นนี้เด็ดๆหลายต้นเลยนะครับ ใบเนียนกริบเลยต้นนี้ ต้นที่สองนะครับ รุ่นสิบห้าเซนโอ้โห สุดมาก นี่นะครับรุ่นเล็กๆน่ารักน่ารักดอกดกๆนะครับ โอ้โหต้นนี้เก็บพุ่มได้ดีมาก ใบสวยจริงๆนะครับนี่ ก็เดี๋ยวพาเดินภาพรวมนะครับพี่ๆนะครับในการรับชมไม้รอบนี้ นี่เลย รุ่นเล็กนะครับจี๊ดๆน่ารักน่ารัก เพื่อนดูถ้วยนะวันนี้นะครับบรรยากาศถ้วยโอ้โห นี่เลยนะครับ มีตัวรุ่นยอดเยี่ยมด้วยหนุนทะลุ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ไปดูรุ่นต่อไปเขาแกะกัน นะครับว่ามีไม้ สไตล์ไหนบ้างเอ่ยดอกดกดกใบสวยๆ นะครับ เอฟ ซี เขาแกะนะครับวันนี้ นี่เลย นะครับแกะทั่วไปสิบห้าเซน ดอกสวยมากเลยนะครับ ใบบิดดีมากเลยต้นนี้ อันนี้ต้น รายการที่สองของเขาแกะ ต้นนี้ จัดจ้านเหลือเกิน นี่ตัวนี้ตัว ตัวลอยกระถางนะครับ ก็จะมีความ ทำให้ไม้ดูเด่น โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับในการเลือก popper เนาะ ที่พี่ๆเขาเรียกกัน ให้ไม้มันเด่นขึ้น มีความสวยงาม มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลย พุ่มแต่ละต้นเนี่ยโห ทำไม้มาสวยมากนะครับเพื่อนๆที่นำไม้มาประกวดในวันนี้ ถือว่า จัด จัดจริงๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม วันนี้ที่งานก็มีไม้แจกด้วยนะครับพี่เล่ เตรียมไม้มา ให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมงานด้วยนะครับอยู่ที่ท่าหลวง โอ้โหต้นนี้
อ่าท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ไม้แจกนะฮะเชิญข้างหลังนะฮะยังมีอีกนะฮะยังมีอีกนะ
โอ้ยต้นนี้ใบสวยมาก
เลือกได้ตามสบายเลยนะฮะ
โอ้ยเพื่อนๆต้นนี้ใบสวยจริง
อันนี้
ดูรากโอ้โห
อ่าเดี๋ยวรอ นะ
พุ่มน่ารักจริงๆต้นนี้
รออีกสักแป๊บหนึ่งนะผมจะมีไม้แจกอยู่สองต้นนะครับต้นใหญ่
นะครับ
ต้นหนึ่งเป็นไม้ดอกดกนะอีกต้นหนึ่งเป็นไม้กิ่งใหญ่
รายการต่อไป
มีกิจกรรมนะฮะ
นะครับเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ใน ในรอบนี้นะครับอยากพาเพื่อนๆมาดูไม้แต่ละต้น ไปพร้อมๆกันนะครับ อาราบิคัมนี่ทรงนี้ ยี่สิบเซนนะครับไม่เกินยี่สิบเซนตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของรอบนี้เรายังไม่ได้ปักไม้นะครับพี่ๆนะครับกรรมการก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ ยังไม่ได้ปักไม้ว่าต้นไหนได้ที่หนึ่งหรือที่สอง ครับพามาดู ไม้สวยๆก่อนนะครับพี่ๆรายการชุดที่ห้า โซโคนะครับยี่สิบเซนเป็นยังไงบ้างเอ่ยชุดรุ่นนี้โอ้โห หนักใจแน่ๆจัดจ้านแต่ละต้น ต้นนี้น่าจะมาจากทางโคราชนะครับผม นี่ ต้นที่หนึ่ง โอ้โหสุดจริงๆนะ นะครับไทโซโคนะเพื่อนๆนะครับ ไม่เกินยี่สิบเซนนะครับต้นนี้ รายการต่อไปต้นนี้ เดินทางมาจากสุพรรณเลยนะครับผม ของพี่หนุ่มสุพรรณนะครับ นี่ ถือว่าเป็นไม้ที่แบบ องค์ประกอบสวยๆชอบมากเลยต้นนี้โอ้โห นะครับ ใบเรื่องใบเพื่อนๆลองสังเกตดูจากใบ เล่นกับแสงด้วยต้นนี้นะครับ รอบนี้พบดอกมาด้วย ดอกปริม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 นะ น่าจะโดนนะครับ นะ เห็นว่าไม้ต้นนี้น่าจะเปลี่ยนมือหรือเปล่าไม่แน่ใจในวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับพี่ๆ นะครับ นี่เลยไทโซโคนะครับรุ่นนี้ เฮ้ยต้นนี้ของใครเอ่ยน่าจะเป็นของพี่การสุพรรณนะครับ โอ้โหกระถางเงาวับเลยต้นนี้
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจน
นะครับ อ่าติโถ รายการต่อไปนะครับก็จะมี
สุดท้าย
แต่ละต้น จะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันนะครับพี่ๆสวนชมน้องเฌอร์ลิน นำเสนอความสวยงามของชวนชมให้กับพี่ๆได้รับชม นี่เมล็ดป๊อปเปอร์ใหญ่ตรงนี้
มีไม้สองต้นนะครับฟอร์มสวยๆนะฮะต้นแรกนะฮะจะเป็น
นี่ป๊อปเปอร์ใหญ่ นะครับไทโซโคนะครับ นี่แต่ละต้นโอ้โห
ชดาเล่นะครับผสมกับ
พุ่มสวยๆนะครับ
กำไลเพชรนะครับ อัชระครับ ชดาเล่ผสมกำไลเพชรนะครับ
อืมรายการต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้นที่สองจะเป็น วังกล้วยสดนะฮะผสมกับ
อันนี้รากตะขาบนะครับ
ก๊อตดำนะครับ ผมจะแจกให้กับท่านใดนะฮะที่เดินทางมาประกวดงานในครั้งนี้นะไกลที่สุดครับ
รายการต่อไปเราไปดูแกะ
อ่ามีท่านใดที่เดินทางมานะไกลที่สุดครับ นะฮะ
รายการเขาแกะอาลาโซโคครับผมต้นนี้
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
เอาลองจับ จี พีเอส ไปบ้านตัวเองดูนะครับจับ จี พี เอส ไปบ้านตัวเองนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ จับ จี พี เอส ไปที่สวนตัวเองนะครับถ้าคิดว่าไกลนะฮะอ่าลองมาครับ มาฮะ ครับ
อันนี้แกะโซโคอาลานะครับเพื่อนๆ
อ่า แจกก็ได้ครับ
นี่เลยนะครับ อันนี้โอ้โหมีดอกด้วยนะครับน่ารักมากเลย
อ่าท่านใดคิดว่านะครับเดินทางมาไกลที่สุดนะครับก็มานะฮะมาตรวจสอบกันตรงนี้ครับ
เรื่องใบสังเกตดูจากใบนะครับน่ารักน่ารัก
อ่าครับ คนไทยครับคนไทย
บิดบิดนะครับดี อาลาโซโคครับพี่ชุดนี้นะครับ
จับ จี พี เอส ไปบ้านตัวเองนะครับ
เดี๋ยวดูแกะชุดนี้กัน นะครับมีกี่ต้นเอ่ย
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงยังบ้านตัวเองได้
อันนี้รุ่นแกะทั่วไปไม่เกินยี่สิบเซนมีสามรายการ อืมต้นนี้นะเด็ด เด็ดจุงบย เพื่อนๆดูสิครับ โอ้โห
อ่าเจ็ดร้อยหกกิโลครับอ่ะของพี่
ดอกแดงแป๊ด
เจ็ดหกหกอ่า อ่าพี่หนุ่มครับอ่าต้นไหนพี่หนุ่มเลือกอะไรสามต้นนี้
สวยงามเหลือเกิน นะครับ รายการที่สามของแกะ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้กรรมการตัดสินกัน ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาต้นไหนอ่ากะว่าจะเล่นนะฮะกะว่าจะเล่น
กับ รุ่นอาราบิคัมไม่เกินสามสิบเซนพามาดูกันครับพี่ๆโหดสวยขนาดไหนสำหรับรายการนี้
อามารายงานตัวครับ ท่านใดที่
อาราบิคัมไม่เกินสามสิบเซน
มือใหม่จริงๆครับอ่ะ
นะครับแต่ละต้นแต่ละ
มามาเลยฮะเร็วๆครับ มาอย่างไวเลยฮะ มีสองต้นแล้วด้วยไปครับคนละต้นไป
ใบสวยงามมากครับ นี่เลยนะครับ
อ่าต้นนี้ของอ่าพี่เคียงนะครับพี่เคียงให้มานะ
ใหญ่ๆ ดอกดกๆดอกท่วมๆครับ
ชนาเล่ผสมกับ อ่ากำไรเพชรนะครับ ดอกดกนะดกมากเลยแล้วตอนนี้
อืมสำหรับต้นนี้ดูสิครับ
สายพันธุ์อะไรครับ บี สองผสมยักษ์นะครับพี่เคียงนะสนับสนุน
อือดอกหวานมากสำหรับต้นนี้
อ่า บีสองนี่อะไรครับ
ของพี่ไปสวนมงคลนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะสองที
นำส่งเข้าประกวดสำหรับต้นนี้ นี่เลย
นะเอาต้นไหนอ่ะครับ
นะครับ
ฝากไปปั้นด้วยนะครับ
โอ้ดุ จัดครับผม
ปีอ่าปีหน้านะครับกลับมาประกวดงานที่นี่ด้วยนะครับ
อืม โซโคนะครับไม่เกินสามสิบเซนด้วยกัน
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับกรรมการตัดสินเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
นี่ ต้นนี้น่าจะเป็นของพี่ตี พี่ตีนะครับนี่เลยต้นนี้สวยงามเหมือนกัน เรียงรากสวยๆครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของพี่ออฟ
ยังติดขัดนิดนึงนะฮะ
ทาโกะนะครับสวน ทาโกะทาโกะเพื่อนๆดูดอกก่อนโอ้โห
หลังจากที่รับรางวัลแล้วนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ
นี่เลย
ร่วมกันนะฮะถ่ายรูปนะฮะ
ไทโซโคนะครับเพื่อนๆ
ไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
ถือว่าเด็ดเด็ดเด็ด
เพราะว่าไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นภาพพายุรินะ
นะครับ
สองพัน บาท
เดี๋ยวพามารับชม
สุพรรณบุรีห้าพันบาท
องค์ประกอบโดยรวมนะครับนี่เลย นะครับ อยากให้กับพี่ๆกรรมการตัดสินไม้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรา move on มาทางไม้ใหญ่ๆกับไม้ ใหญ่ๆอาราบิคัมเลย นะครับทรงใหญ่ๆแบบนี้โอ้โห สวนสนุกสุพรรณนะครับของพี่เคียงเอง ส่งเข้าประกวดพร้อมดอกด้วยรอบนี้
ขอบคุณคุณตาลนะฮะขออภัยนะฮะ คุณตาลนะฮะเฉาก๊วยสิบแพ็คนะฮะขอบคุณมากนะอร่อย
นี่
ได้ถึงสุดท้ายพอดีเลยเมื่อกี้
นะครับ
คุณอาทิตย์นะฮะพัทยาทีมห้าพันบาทครับคุณบางบานหนึ่งพันบาทนะคุณเอสี่พันบาทครับ
และมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ดอกสะพรั่งครับผมต้นนี้
ตอนบุรีเอเนียมนะช่วยงานสองพันนะฮะ ป้ายยอดเยี่ยมอีกสามรางวัลนะครับ คุณทุยนะฮะลิโพนกแสงทองนะฮะ สนับสนุนรางวัลป้ายยอดเยี่ยมนะครับ โต้สิงห์บุรีนะฮะ
โอ้โหราก
ห้าพันบาทครับ
ตะขาบสวยๆครับต้นนี้
จงมงคลนะฮะห้าพันบาทครับที่ประกอบสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับขอบคุณมากนะ
พกดอกมาเยอะด้วยต้นนี้
สิงห์บุรี แบงค์นะฮะ ร่างสิ่ง ทะเลเทศวันกับเป้
นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรา
งานนะสองพันบาทครับ
ล่ำลากับไม้สวยๆนะครับต้นนี้เลยก็แล้วกันใน
เป้สุพรรณห้าพันบาท
อีพีนี้นะครับพี่ๆ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่
หน้าบ้านหนึ่งพันบาท
นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม